สามเหตุผลนะครับที่เป็นวิธีที่เลือกเบอร์โทรศัพท์ที่ดีที่สุดครูวิชัยมาเล่าให้ฟังครับคือการเลือกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะครับหลายคนก็จะบอกว่าเป็นเรื่องงมงายหรือเปล่าเป็นเรื่องหลอกลวงหรือเปล่าอ่ะจริงๆแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับคืออย่างนี้ครับโทรศัพท์มือถือนะครับใช้งานเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่กับเราตลอดเป็นเหมือนอวัยวะที่ สามสิบสาม ของมนุษย์ตื่นนอนมันก็เริ่มใช้ละบางท่านเช็คงานเช็คข่าวนะครับเล่นหุ้นก็เช็คข่าวหุ้นนะครับบางทีเช็คข่าวเหตุบ้านการเมืองแล้วมีการติดต่อส่งอีเมลส่งข้อความในกลุ่มต่างๆในโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วโอนเงินรับเงินก็ได้อีกติดต่อสื่อสารอะไรกับครอบครัวได้หมดครับได้ทุกอย่างเลยแล้วข้ามโลกข้ามทวีปด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับแต่ไม่ว่าจะเป็น eSIM ก็ดีหรือซิมปกติก็ดีผูกกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่หมายเลขครับต้องมีเป็นหมายเลขใช่ไหมครับเป็นไปไม่ได้ที่ eSIM จะไม่มีหมายเลขก็มีมีระบบหมายเลขเหมือนกันหมายเลขตรงนั้นแหละครับคือรหัสชีวิตคือรหัสแสดงกรรมคือภาษาสากลของจักรวาลใช้เลขแบบไหนเป็นเช่นนั้นครับ ยกตัวอย่างครับว่าเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยครับเราเดินทางใช่ไหมครับเราขับรถเราเดินทางด้วยความเร็วเท่าไหร่โทรศัพท์เครื่องนั้นก็จะไปด้วยความเร็วเท่านั้นของเราเกิดพลังงานจลน์ขึ้นมาประการต่อมาในแบตเตอรี่ของโทรศัพท์นะครับมีไฟฟ้าที่เราชาร์จเข้าไปมีไฟฟ้านะครับมีพลังไฟฟ้าต่อมาครับมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อเหนี่ยวนำคลื่นวิทยุแน่นอนครับคลื่นพวกนี้เนี่ยเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเรามองไม่เห็นครับแต่มันมีจริงมันใช้ได้จริงถ้ามีเครื่องตรวจจับมันมีจริงในอากาศดังนั้นสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีจริงครับแต่คลื่นโทรศัพท์นั้นเป็นผลทางวิทยาศาสตร์ว่าเราสามารถใช้งานได้จริงอย่างอื่นอาจจะเป็นนามธรรมครับความเชื่ออะไรต่างๆแต่คลื่นโทรศัพท์นั้นไม่ใช่ความเชื่อครับแต่เป็นความจริงของการใช้งานได้จริงเชิงวิทยาศาสตร์ดังนั้นเราจะสามารถทำอะไรดีลงานชิ้นใหญ่เป็นมูลค่าเท่าไหร่ก็สามารถทำได้ผ่านโทรศัพท์มือถือไม่เป็นการส่งข้อความการโทรติดต่อการจะพบใครสักคนหนึ่งดีลใหญ่ดีลเล็กเนี่ยครับก็ต้องใช้โทรศัพท์ในการติดต่อทุกอย่างรอบกายเราโทรศัพท์หมดครับขาดอะไรก็ขาดได้ถ้าขาดโทรศัพท์มือถือวันนั้นงานของเราอาจจะไม่ราบรื่นนะครับไม่สำเร็จ ทีนี้ ความราบรื่นกับความไม่ราบรื่นก็เปรียบเสมือนว่าคนที่ราบรื่นนั้นขับรถไปไม่มีรถติดแล้วรถสี่เลนแปดเลนเป็นต้นแต่คนที่มีอุปสรรคก็คือเข้าไปในซอยรถติด เดินทางลำบากแบบนี้เป็นต้นครับดังนั้น การที่เราจะบริหารพลังงานนะครับมันไม่ใช่ความงมงายครับมันคือเรื่องจริงมันไม่ใช่นามธรรมมันเป็นรูปธรรมนะครับเรื่องคลื่นโทรศัพท์กับการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราใช้อยู่ทุกทุกวันเวลาด้วยซ้ำนะครับดังนั้นหมายความว่าเนี่ยฮะสื่อที่ส่งไปนี่ก็ส่งผ่านคลื่นอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียดังนั้นตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เจนไหนก็ตามทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือนั้นเป็นเครื่องมือสำคัญในการประกอบธุรกิจการงานในการใช้ชีวิตของมนุษย์หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับพลังงานรอบตัวโลกก็มีพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีขั้วบวกขั้วลบทุกอย่างเชื่อมสัมพันธ์กันหมดมันคือความสัมพันธ์ในแง่ของธรรมชาติที่มนุษย์เขาไม่รู้หรอกครับว่ามันเกี่ยวข้องกันโดยความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ